ผี เงือก สายฝนที่ตกกระหน่ำลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืน ลากยาวจนมาถึงครึ่งค่อนวัน พอคล้อยบ่าย ฝนก็เริ่มซาเม็ด คงเหลือแต่ละอองฝนเล็กๆที่ยังตกโปรยปลายอยู่ทั่วท้องฟ้า ฝนที่ตกหนัก ทำให้ทุ่งนาห้วยหนองคลองบึง รวมไปถึงบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ลุ่มต่ำ เจิ่งนองไปด้วยมวลน้ำ โดยเฉพาะบ้านเรือนของชาวบ้าน ที่อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ มวลน้ำสีเหลืองขุ่น ไหลเชี่ยวกรากอย่างบ้าระห่ำ ยืนมองดูอยู่บนฝั่ง จะได้ยินเสียงดังหึงหึง คล้ายๆกับว่าจะมีภูตผีปีศาจ สิงสู่อยู่ใต้ผืนน้ำแห่งนั้น นางนวล นั่งทอหูกอยู่ใต้ถุนเรือน โดยมีไอ้แดงลูกชายวัยขวบกว่าๆของนาง นอนหลับอยู่ในอู่ไม้ไผ่ ที่แขวนอยู่ใต้ถุนเรือนเช่นกัน เรือนของนางนวลนั้นอยู่ติดกับคลอง ที่มีมวลน้ำไหลเชี่ยวกรากไหลผ่านอยู่หน้าบ้าน โชคดีที่เรือนของนางอยู่ในพื้นที่ที่สูง น้ำจึงไม่ไหลทะลักท่วมบ้าน นางนวลนั่งทอหูกอยู่อย่างสบายอารมณ์ ซึ่งมีวิทยุธานินเครื่องเก่าๆ เปิดเพลงบรรเลงเพลงลูกทุ่งอยู่ข้างๆอย่างไพเราะ คำว่าทอหูกก็คือทอผ้านั่นแหละครับ แต่เป็นการทอผ้าแบบสมัยโบราณ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ท้องฟ้าก็ยังมัวหม่นเป็นสีเทา ฝนก็ยังตกโปรยๆอยู่อย่างนั้น ละอองฝนซัดสาดเข้ามาที่ใต้ถุนเรือนเป็นระยะระยะ กำลังนั่งทอหูกอยู่เพลินๆ จู่ๆนางก็รู้สึกว่า มีอะไรบางอย่าง มาฉุดดึงที่ชายผ้าถุงของนาง พอก้มลงไปมอง ปรากฏว่ามันเป็นปูยักษ์ตัวขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือ สีดำมะเมื่อม มันใช้คีมอันขนาดใหญ่ของมัน คีบชายผ้าถุงของนางนวล แล้วฉุดลาก นางสะบัดชายผ้าถุงจนปูหลุด แล้วใช้ไม้เขี่ยไล่มันไปที่หน้าบ้าน โดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดสังเกตอะไร เพราะชีวิตของคนชนบทนั้น หน้าฤดูน้ำหลาก ก็จะมีพวกปูปลาหลงเข้ามาในบ้านเสมอ จากนั้นนางก็นั่งทำงานของนางต่อ ไม่กี่อึดใจ เจ้าปูยักษ์ตัวนั้นมันก็หวนกลับมาอีก มันใช้ครีมของมันคีบชายผ้าถุง และฉุดกระชากลากดึงอย่างเคย นางนวลรู้สึกโมโห รีบสะบัดชายผ้าถุงอย่างแรง แล้วใช้ตีนเตะเจ้าปูยักษ์ตัวนั้นกระเด็นออกไปทางหน้าบ้าน นางสบถด่าอยู่ในใจ แล้วรีบนั่งลงทำงานต่อ ก่อนที่ไอ้แดงลูกชายของนางจะตื่นมางอแงกวนใจ สักพัก เจ้าปูยักษ์ตัวนั้นมันก็หวนกลับมาอีก ทำอย่างเคย คราวนี้นางนวลโมโหสุดขีด สะบัดชายผ้าถุงอย่างแรง แล้วใช้ไม้ฟาดมันกระเด็นไปทางหน้าบ้าน นางนวลวางข้าวของในมือ แล้วลุกขึ้นถือไม้อันใหญ่ แล้วเดินตามเจ้าปูยักษ์มันไปที่หน้าบ้าน หวังที่จะฆ่าเสียให้ตาย เดินตามเจ้าปูยักษ์ตัวนั้นจนมาถึงคลองหน้าบ้าน นางก็มองเห็นเจ้าปูยักษ์ตัวนั้นไต่ต้วมเตี้ยมอยู่บนสะพานไม้ไผ่หน้าบ้านของนางนั่นเอง ซึ่งใต้สะพานมีมวลน้ำอันเชี่ยวกรากไหลท่วมปริ่มขึ้นมาบนสะพาน แต่แล้วทันใดนั้นร่างของเจ้าปูยักษ์ก็แปรเปลี่ยนไปทันใด จากปูยักษ์ตัวเท่าฝ่ามือ มันกลายรูปร่างเป็นมนุษย์ แต่ตัวเล็กนิดเดียวเท่ากับเด็กสองขวบ ดวงตาสีแดงก่ำราวสีเลือดของมัน ปูดโปนออกมานอกเบ้า ดวงหน้านั้นเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่ หัวล้านสีดำมะเมื่อม มันอ้าปากทำให้มองเห็นฟันซี่เล็กๆสีขาวของมัน วาววับดูน่ากลัวยิ่งนัก ตามเนื้อตัวของมันมองเห็นเป็นสีดำกระดำกระด่าง เปลือยล่อนจ้อนไม่ใส่เสื้อผ้า พะพะพะผีผีเงือก นางนวลร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ ยืนจ้องมองเจ้าผีร้ายอยู่อย่างนั้นสักพัก พอตั้งสติได้ จึงรีบหันหลังกลับวิ่งเข้าบ้าน เจ้าผีเงือกมันกระโดดตามเข้ามาอย่างรวดเร็ว แล้วใช้อุ้งมืออันเล็กๆที่เต็มไปด้วยกรงเล็บอันแหลมคม จิกเข้าไปที่ข้อเท้าของนาง มันฉุดกระชากข้อเท้าของนางอย่างแรง จนนางถลาล้ม อุ้งมืออันทรงพลังของมัน ฉุดกระชากลากดึงนางนวลให้ไหลลงไปในน้ำ ข้อเท้าของนางที่ถูกกรงเล็บอันแหลมคมของมันจิกอยู่ มีเลือดไหลออกมาซิบๆ นางกรีดร้องออกมาเสียงดังด้วยความเจ็บปวดและตกใจ นางพยายามดิ้นรนเอาตัวรอด โดยใช้สองมือของนางเหนี่ยวเสาสะพานเอาไว้ ในขณะที่เจ้าผีร้ายก็พยายามฉุดกระชากลากดึง ให้นางจมลงไปใต้น้ำให้ได้ ร่างของนางนวลค่อยๆไหลลงสู่ใต้น้ำไปจนถึงครึ่งตัว เสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนของนางนวลทำให้ไอ้ไหวซึ่งเป็นสามีของนาง ซึ่งเพิ่งกลับจากการไปดูข้าวในนา กลับเข้าบ้านมาเห็นเหตุการณ์พอดี ไอ้ไหวยืนตกตะลึงอยู่ชั่วขณะ แต่พอมองเห็นว่าเมียของตัวเองนั้นกำลังจะถูกเจ้าผีร้ายฉุดกระชากลงสู่ใต้น้ำมันรีบใช้จอบที่มันแบกมาด้วยสับเข้าไปที่ต้นแขนของเจ้าผีร้าย แขนของเจ้าผีร้ายขาดสะบั้นลงทันที เลือดสีดำกระฉูดสาดกระเซ็นไปทั่วสะพานไม้ และมวลน้ำ เจ้าผีร้ายร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด แล้วร่างของมันก็จมหายไปกับสายน้ำ แต่มือที่เต็มไปด้วยกรงเล็บอันแหลมคมของมัน ก็ยังจิกหมับอยู่ที่ข้อเท้าของนางนวล สักพัก จากอุ้งมือของผีร้าย มันก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนกลายเป็นคีมปูขนาดยักษ์ คีบแน่นอยู่ที่ข้อเท้าของนางนวลนั่นเอง ไอ้ไหวมองดูด้วยความตกตะลึง พอได้สติ มันจึงรีบเข้าไปประคองพาเมียของมันกลับเข้าบ้านทันที ไอ้ไหวพยายามดึงอวัยวะของเจ้าผีร้ายออกจากข้อเท้าของเมียมัน แต่มันยิ่งแกะยิ่งดึง ดูเหมือนว่ามันจะยิ่งรัดแน่นขึ้นทุกที จนนางนวลร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด ชาวบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียงได้ยินเสียงก็พากันวิ่งฝ่าสายฝนเข้ามาดู ในขณะเดียวกันไอ้แดงก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาร้องไห้โฮด้วยความตกใจเช่นกัน ทุกคนต่างก็ตกใจและหาวิธีช่วยเหลือเมียของไอ้ไหวอย่างเต็มที่ ขณะนั้นเอง พ่อหนานทอง ซึ่งเป็นผู้มีวิชาอาคมในหมู่บ้าน เดินเข้ามาเห็นเหตุการณ์อยู่พอดี แกจึงรีบบอกให้ไอ้ไหวไปเอาน้ำฝนที่สะอาด และขมิ้นส้มป่อยแช่น้ำรีบนำมาให้แก แกนั่งหลับตาบริกรรมคาถาสักครู่ใหญ่ แล้วแกก็เป่าพวดลงไปที่ขันน้ำมนต์ แล้วแกก็บอกให้ไอ้ไหว เอาน้ำฝนราดลงไปที่ข้อเท้าของนางนวล หลังจากนั้นไม่นาน คีมเหล็กของเจ้าปูผี ก็ค่อยๆคลายออกจากข้อเท้าของนางนวล และหลุดลงไปในที่สุด มันคือผีเงือก ผีพวกนี้อาศัยอยู่ในแม่น้ำลึก และมันจะตระเวนแหวกว่ายหาอาหารในช่วงฤดูน้ำหลาก มันจะจำแลงแปลงร่างเป็นคนหรือสัตว์ เพื่อหลอกล่อเอาคนไปกิน และถ้าเหยื่อเป็นผู้ชายต้องตาต้องใจมัน มันก็จะแปลงร่างเป็นหญิงสาว หลอกล่อเอาไปทำผัว เบื่อเมื่อไหร่มันก็จะฆ่าทิ้งเสีย ให้พวกเองจงระมัดระวังตัว ดูแลลูกหลานของตัวเองให้ดี นางนวลเอ้ย วันพรุ่งนี้พ่อหนานจะมาเฮียกขวัญให้ ช่วงนี้เอ็งจะรู้สึกเจ็บแผลเป็นอย่างมาก เอ็งต้องอดทนเข้าไว้นะลูก กลางค่ำกลางคืนไอ้ไหว เอ็งจงดูเมียของเอ็งไว้ให้ดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามลงจากเรือนเป็นเด็ดขาด เพราะขวัญของนางนวลส่วนหนึ่งยังถูกเจ้าผีร้ายมันกุมไว้อยู่ มันอาจจะหวนกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พวกเอ็งไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพ่อหนานจะเอาด้ายสายสิญจน์พันรอบเรือนของพวกเอ็งไว้ให้ สิ้นฤดูน้ำหลากเมื่อไหร่ ไอ้ผีพวกนี้ มันก็จะอันตรธานหายไปกับสายน้ำเองแหละ